สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเบื้องหลังการถ่ายทำ เอ็ม วี ครับวาสนาพาเจ็บส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้ก็พาอาจารย์แหลมมาไหว้หลวงพ่อครับ เพื่อ ทำให้ผลงานเพลงดัง ยอดวิวขึ้นสูงนะครับ
เกิดมา
เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ
คงเป็นคน ที่ไม่เอาไหน
การขึ้นไปไหว้พระกันนะครับ
รักใคร คนไหนไม่เคยสมปอง
โอเคเรียบร้อย
ชะตาคงแกล้ง ให้พบกับความเศร้าหมอง เวรกรรมจำนอง ให้รัก มาลาย
บนบานศาลกล่าวแล้วนะครับอาจารย์แหลมครับ
โอวาสนา ช่างพาให้น้ำตาร่วง เจอคนหลอกลวง ช่วงชิงหัวใจไปแล้ว เธอไปไม่กลับ
เก้ากรกฎาคมพบกันแน่นอนนะครับที่ช่อง
ลาลับ ไปเลยแก้มแดง
รวงข้าวซิ่งเรคคอร์ดแล้วก็
เหมือนถูกชะตากันแกล้ง
คนสร้างเรื่อง Channel ครับ แล้วพบกันครับ
โทแก้มแดงเธอไม่กลับคืน
ก็ฝากติดตามผลงานเพลงนะจากค่ายลงข้าวซิ่งนะวันนี้เราก็มาอ่า เอ็ม วี ใหม่อ่าวาสนาพาเจ็บนะเป็นซิงเกิลใหม่ที่จะพร้อมอ่ะ ได้รับชมกันเร็วนี้